การถ่ายภาพคือการบันทึกเหตุการณ์ณจุดเวลาใดเวลาหนึ่งโดยการเก็บสภาพแสงณเวลานั้นไว้บนวัตถุไวแสงผ่านอุปกรณ์รับแสงที่เรียกว่ากล้องถ่ายภาพ หลังจากนั้นจะสามารถเปลี่ยนสภาพแสงเหล่านั้นกลับมาเป็นภาพได้อีกครั้งหนึ่งผ่านกระบวนการล้างอัดภาพในระบบฟิล์มหรือการแปลงข้อมูลแสงให้กลายเป็นภาพในระบบดิจิตอล ในภาษาอังกฤษคำว่าการถ่ายภาพคือ photography ซึ่งมาจากการผสมคำในภาษากรีกสองคำ คือคำว่า phos ซึ่งแปลว่าแสงกับคำว่า graphis ซึ่งแปลว่าการเขียน เมื่อรวมกันเป็นคำว่า photography แล้วจึงมีความหมายตรงตัวว่าการวาดภาพด้วยแสงนั่นเอง ในคลิปนี้จะขอพูดถึงการถ่ายภาพด้วยระบบดิจิตอล การถ่ายภาพได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ภาพหนึ่งภาพสามารถสื่อความหมายแทนคำพูดได้เป็นพันคำ และยังช่วยบันทึกเรื่องราวต่างๆที่ใครก็สามารถถ่ายภาพได้ ด้วยสายตาและจินตนาการจากความคิด ถึงจะมีความรู้ด้านเทคนิคบ้างเล็กน้อย แต่ก็สามารถถ่ายภาพออกมาได้ง่ายๆ การถ่ายภาพมีวิวัฒนาการรวดเร็ว กระแสความนิยมกล้องดิจิตอลได้เพิ่มมากขึ้นมาหลายปีและพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยคุณสมบัติที่น่าสนใจหลายๆประการ กล้องดิจิตอลคือกล้องถ่ายภาพที่ไม่ต้องใช้ฟิล์ม แต่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าเซ็นเซอร์เป็นตัวรับแสงผ่านการประมวลผลภาพเปลี่ยนแสงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า และสัญญาณไฟฟ้าจะถูกเปลี่ยนเป็นข้อมูล บันทึกไว้ในรูปของไฟล์ในสื่อบันทึกภาพภายในกล้อง และสามารถนำข้อมูลดิจิตอลนั้นไปใช้งานต่างๆส่งต่อไปยังคอมพิวเตอร์เพื่อตกแต่งภาพด้วยโปรแกรมต่างๆแล้วพิมพ์ออกมาเป็นภาพหรือส่งผ่านอินเทอร์เน็ต และใช้งานในลักษณะอื่นๆได้อย่างหลากหลาย บนพื้นผิวของเซ็นเซอร์รับภาพจะแบ่งออกเป็นส่วนเล็กๆที่เรียกกันว่าพิกเซล ซึ่งแต่ละพิกเซลจะบันทึกข้อมูลหนึ่งจุดภาพเมื่อรวมกันหลายล้านจุดอัดกันแน่นจะกลายเป็นภาพที่สามารถมองเห็นได้ว่าเป็นภาพอะไร ในคลิปนี้จะขอพูดในส่วนของภาพนิ่งเป็นหลัก เพื่อให้เข้าใจในส่วนของภาพนิ่งก่อน โดยทั่วไปในกล้องดิจิตอลจะมีไฟล์ในรูปแบบของภาพนิ่งให้เลือกใช้อยู่สองประเภท คือรูปแบบไฟล์ Jpeg และไฟล์ RAW ซึ่งมีคำถามจำนวนมากว่าเราควรใช้ไฟล์แบบไหนดี เรามาทำความรู้จักไฟล์ภาพทั้งสองชนิดกันก่อน ไฟล์ Jpeg เป็นรูปแบบภาพนิ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ซึ่งย่อมาจาก Joint Photographic Expert Group เป็นรูปแบบไฟล์ภาพที่มีการบีบอัดเพื่อลดขนาดไฟล์ภาพแบบสูญเสียความละเอียด แต่ก็ยังมีความคมชัดและแสดงผลได้รวดเร็ว เป็นรูปแบบไฟล์ภาพที่มีอยู่บนเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์มากที่สุด โดยเฉพาะภาพถ่าย เนื่องจากสามารถเก็บความละเอียดที่ค่อนข้างสูงได้โดยใช้ขนาดไฟล์ที่เล็ก สามารถเก็บภาพสีได้หลากหลายระดับความแม่นยำของสี หรือที่เรียกว่า bit depth ความสามารถในการย่อขนาดไฟล์นั้นเกิดจากการบีบอัดที่ยังคงข้อมูลหลักเอาไว้แบบ Lossy Compression ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า ดี ซี ที ซึ่งเป็นการแปลงค่าความสว่างของภาพให้อยู่ในรูปแบบเชิงความถี่ ทำให้สามารถเลือกแทนค่าแอมพลิจูดของค่าความถี่ต่างๆ โดยอาศัยตัวแปรที่ต่างกันได้ การที่สามารถลดค่าตัวเลขลงไปได้นี้ทำให้สามารถลดขนาดของหน่วยความจำ หรือขนาดไฟล์ที่จัดเก็บได้เป็นจำนวนมาก ถึงแม้ไฟล์ Jpeg จะเป็นรูปแบบไฟล์ภาพที่ได้รับความนิยมมากที่สุดมานานหลายปี เพราะมีประสิทธิภาพและช่วยประหยัดพื้นที่ได้มาก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการถ่ายภาพสบายๆ และสามารถนำไปใช้งานหรือส่งต่อได้ทันที แต่ Jpeg ก็ยังไม่ใช่รูปแบบไฟล์ในอุดมคติสำหรับช่างภาพมืออาชีพ เนื่องจากมีการสูญเสียข้อมูลภาพอย่างเห็นได้ชัดในหลายๆสถานการณ์ เช่นการถ่ายภาพในที่แสงน้อย ซึ่งช่างภาพต้องการไฟล์ภาพที่มีข้อมูลภาพที่กว้างและลึกในการตกแต่งภาพเพื่อเปิดความสว่างของภาพพร้อมกับได้ภาพที่ดีเพื่อนำไปใช้ในงานที่ต้องการภาพถ่ายคุณภาพสูง ซึ่งไฟล์ Jpeg ทำได้น้อยมากจนถึงทำไม่ได้เลยนั่นเอง ต่อมาคือไฟล์ RAW บางคนก็เรียก RAW ไฟล์หรือไฟล์ดิบซึ่งก็คืออันเดียวกัน ไฟล์ RAW เป็นข้อมูลไฟล์รูปภาพที่ไม่ผ่านการบีบอัดและไม่ผ่านการปรับแต่งซึ่งถ่ายมาโดยเซ็นเซอร์ของกล้อง การถ่ายภาพเป็นไฟล์ RAW คือการบันทึกรายละเอียดของภาพในระดับสูง ไฟล์จะมีขนาดใหญ่โต เพราะไม่มีการสูญเสียคุณภาพใดๆของข้อมูลภาพที่มาจากเซ็นเซอร์ของอุปกรณ์โดยตรง ภาพที่มีคุณภาพสูงที่เราเห็นกันนั้นมักเริ่มจากการตั้งค่าการบันทึกข้อมูลภาพในกล้องเป็นไฟล์ RAW และช่างภาพจะนำไฟล์ RAW ไปปรับแต่งภาพต่อในซอฟต์แวร์เช่น Photoshop หรือ Lightroom ซึ่งช่างภาพจะสามารถปรับแต่งข้อมูลรูปภาพได้กว้างมากทั้งในด้านค่าการรับแสง สมดุลสีขาวและด้านอื่นๆได้มากกว่าไฟล์ Jpeg แล้วจึงแปลงไฟล์ที่ผ่านการปรับแต่งนั้นเป็นรูปแบบไฟล์อื่นๆให้ได้ขนาดและการบีบอัดไฟล์ที่เหมาะกับจุดประสงค์การใช้งาน ไม่ว่าจะเพื่อการพิมพ์หรือการใช้งานออนไลน์ก็ตาม ทีนี้เรามาลองพิจารณาถึงข้อดีและข้อเสียของไฟล์ RAW ก่อนที่เราจะเลือกใช้ไฟล์ประเภทนี้กัน ข้อดีของไฟล์ RAW หนึ่ง ข้อดีหลักของไฟล์ RAW คือการที่ไฟล์มีรายละเอียดมากกว่าไฟล์ประเภทอื่นๆ จึงมีข้อมูลให้ใช้มากกว่าเมื่อทำการแก้ไขภาพถ่าย สอง ช่วงสีที่กว้าง ไฟล์ RAW นั้นสามารถจัดเก็บสีได้มากกว่าไฟล์ Jpeg นับล้านสี และยังมีค่าโทนสี อาร์ จี บี ที่มากกว่าอีกด้วย สาม การบีบอัดแบบไม่สูญเสียข้อมูล ในกล้องดิจิตอลบางตัวสามารถตั้งค่าการบีบอัดไฟล์ RAW ได้ ซึ่งกระบวนการนี้เราก็ยังมั่นใจได้ว่าคุณภาพของไฟล์ RAW ของเราจะไม่ลดลงเพราะกระบวนการบีบอัดนี้ สี่ สามารถทำการปรับแต่งได้ทุกอย่างตามต้องการ เช่น การแปลงไฟล์ได้ทั้งแบบสีหรือขาวดำ ปรับแต่งความสว่างได้มาก ควบคุมสมดุลคอนทราสต์ง่าย ควบคุมสีได้อิสระขึ้น และปรับค่าแกมมาต่างๆได้หลากหลาย โดยไฟล์ภาพยังมีคุณภาพสูงรวมไปถึงสามารถแก้ไขภาพที่ได้แสงสว่างมากเกิน หรือมืดมากๆให้กลับมาเป็นภาพที่ดูโอเคได้ ข้อเสียของไฟล์ RAW หนึ่ง ไฟล์ RAW มีขนาดที่ใหญ่โตทำให้เราต้องใช้พื้นที่ในการจัดเก็บไฟล์ที่มากขึ้นหลายเท่าตัว สอง เราต้องมีความรู้ที่มากพอสมควรในการใช้งานซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันเพื่อปรับแต่งไฟล์ RAW สาม ปัญหาด้านการแสดงข้อมูลไฟล์ เพราะไฟล์ RAW ไม่ใช่ไฟล์แบบมาตรฐาน จึงมีผลให้ซอฟต์แวร์บางตัวหรือซอฟต์แวร์เวอร์ชั่นเก่าๆในคอมพิวเตอร์ไม่สามารถอ่านไฟล์ RAW จากกล้องบางรุ่นได้โดยเฉพาะไฟล์ RAW จากกล้องรุ่นใหม่ๆ ทำให้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อให้สามารถใช้งานกับไฟล์ RAW จากกล้องรุ่นใหม่ๆได้ สี่ เราต้องใช้เวลานานขึ้นเพื่อแปลงไฟล์ RAW เป็นไฟล์ภาพแบบอื่นๆ ทั้งสำหรับการพิมพ์และการใช้งานออนไลน์ ห้า ข้อจำกัดในการแชร์ ไฟล์ RAW ยังเป็นไฟล์ที่แชร์ไฟล์กับผู้อื่นไม่ได้ในหลายๆ ซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน หก เนื่องด้วยขนาดไฟล์ที่ใหญ่มาก คอมพิวเตอร์จึงทำงานหนักและนานมากขึ้น ทั้งขั้นตอนการแปลงและการที่ต้องเก็บไฟล์อย่างน้อยสองไฟล์สำหรับภาพแต่ละภาพ ทั้งไฟล์ RAW ต้นฉบับและไฟล์ที่แปลงมาแล้ว การทำงานโดยใช้ไฟล์ RAW จึงใช้เวลามากกว่าปกติรวมไปถึงต้องจ่ายเงินมากขึ้นเพื่ออัปเกรดความเร็วในการทำงานและเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์ สรุปได้ว่าถ้าเรามีความต้องการหรือมีความจำเป็นที่ต้องใช้ไฟล์ RAW ในการถ่ายภาพเราจะต้องเข้าใจด้วยว่าคุณภาพของภาพที่สูงจะต้องแลกมาด้วยความรู้ เวลา และค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงมากขึ้น ดังนั้นเบื้องต้นการเลือกประเภทไฟล์ในการถ่ายภาพ เราควรเลือกตามลักษณะการใช้งานภาพ เลือกตามความรู้ความสามารถในการจัดการไฟล์ภาพของเรา เลือกตามค่าใช้จ่ายที่มี แต่หากฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ยังเลือกไม่ได้ว่าจะ Jpeg หรือ RAW หรือแม้ว่าตอนนี้เรายังมีความรู้ในการจัดการไฟล์ที่ไม่มากพอ แต่อยากเก็บไฟล์ RAW ไว้เผื่ออนาคตก็สามารถตั้งค่าไฟล์กล้องให้เป็น Jpeg บวก RAW ไว้ได้เพราะกล้องดิจิตอลสามารถตั้งค่าไฟล์กล้องให้เป็น Jpeg บวก RAW ได้ทุกตัว แต่เราก็ต้องยอมจ่ายเพิ่มเพื่อขยายพื้นที่การจัดเก็บไฟล์ที่มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง แล้วพบกันใหม่กับคลิปพื้นฐานการถ่ายภาพในตอนต่อไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามคลิปต่อๆไปกด Subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเรา